โอเคนะครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยด้วยนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ผมอีกครั้งนะผม DevilSkyveR ตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved นะฮะโอเคฮะจากคลิปที่เราไปเล่น Ark Scorched Earth กันมาฮะผมก็เลยมีความคิดว่า จะมาถอด mod ในนี้ให้หมดยกเว้น mod ที่ไว้ช่วยเหลือตัวเองอย่างเช่นธนูพิษอันนี้นะฮะ แล้วก็เป็นพวกปืนยาสลบต่างๆกับ ยาสลบนะฮะ ตรงนั้นแล้วก็มีพวก ของที่ไว้ช่วยนิดหน่อยนะครับผม เสียงดังไปวะ เบานะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปจับสัตว์ทั้งหมดกันดีกว่าตามที่เราเคยพูดไว้จาก ARK Scorched Earth ประตูอยู่นี่ เราเจออะไรเราจับหมดฮะวันนี้เดี๋ยววันนี้เอาตัวอะไรไปดี ตัวอะไรนี้ก็คือไม่ต้องตกใจฮะไม่ใช่เทคเล็กนะผมเป็นแค่ skin ธรรมดา เราไปหาสัตว์จับธรรมดาดีกว่า สัตว์พวกธรรมดามี mod เยอะมันทำให้ เครื่องมันช้าและแหลกเอ้ยมึงก่อนเลย อ้าวยิงไม่โดน เรียบร้อย ค่าสลบ 1,000 ก็เรียงได้อ้าวเชี่ยกูเลย ตัด <laughs> หมันไส้เชี่ยเดี๋ยวไปเอาเป็น เบอร์รี่มาก่อนลืมเอาเบอร์รี่มา เฮ้ยว่าไงเพื่อน มึงนี่เอาเนื้อธรรมดาไปกินดีกว่า กูว่าเดี๋ยวน่าจะพอมั้ง ดูดิอาหารมันลงวะ ก็พอได้อยู่ พอปรับคูณไม่เยอะ ปรับได้แล้วทีเดียว เฮ้ยเหี้ย ดูดิเม็ดเดียวได้ปะ แต่นี่ก็ได้เฮ้ยเหี้ย ได้ไหมทีเดียว โอเคทีเดียวได้อยู่ ไอตัวนี้ไว้ผลิตอาหารได้เนี่ย เออไม่ใช่ดิไว้ผลิตเมล็ดผลิตอาหาร ไปหาจับสัตว์ตรงนู้นดีกว่า ปลา มาดูพวกสัตว์ ดูสิอ่ะเหยียบตัวอะไร ตัวอะไรวะ คอมปี้ ไม่โดนอีกไม่เดิน ทีเดียวรู้เรื่อง ได้บางทีเดียวเลยเนี่ยโอเค ไม่ได้ดูเวลอะ ตรงนี้ดูเวลเลยก็ดี เหยียบตัวอะไร โอ้มีทีเล็กด้วยโอ้สองตัวเลย มันคงไม่ได้เข้ามาหากูนะ เฮ้ยเฮียทำไมถึกจัง เฮ้ยเฮีย เราใช้บูธวันนี้ได้ปะเอาเฮ้ย ใช้ไม่ได้ ไอ้สัตว์ตายห่าซะ เฮ้ย อยู่นะเว้ย อย่าตีอาทีเล็กกูตาย ไอ้เชี่ยพวกนี้นี่ จับไม่ได้ตายไปแล้ว โอ้เจออยู่ตัวนึง เป็นทีกเล็ก เลเวลไม่ทราบ เวล20ทำอะไรอยู่ เอาโดนเฉย เอาสลบเลย เฮ้ย หยุดเชียวนะ นี่แน่ เสือ โอ้ย คือ ดอกเดียวก็เดทอะไอ้ดอกเดียวก็สลบแล้ว นี่มาจับแหลกมารู้จับอะไรไปมั่งแล้วเนี่ย มีพอสำหรับ50ตัว งั้นเอาเนื้อเน่าไปกินไป เดี๋ยวค่อยพาเข้าบ้านแล้วกันพาเข้าบ้านหลังไมค์ เดี๋ยวเพิ่งอัพค่าเดี๋ยวอัพ damage ไปเลยดีกว่า เผื่อมีตัวอะไรมากัด ละ อยู่นี้ไปละ ไปลองไปหากีก้าดีกว่า มีไมโครแรปเตอร์เลยฮะ แต่คีติน คงไม่บินมาฉกหัวกูใช่ไหม อยู่นิ่งใช่ปะ นี่แน่ ไม่มีชีตินว่ะชีตินอยู่ในตัวสไป แต่มันชอบกินแบบชีตินแบบเยอะๆไง ไดโนเสาร์แปลกประหลาดชอบกินชีติน กูให้นี่แล้วกันเทบูแลนแอบไป อ่ะเอามานี่ เฮ้ย กูลืมกูลงแล้ว กดอะไรออกวะ A ปะ หรือ E หรือ Q H F G I U หาอะไรวะ อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เองเอ้ย เฮ้ย แล้วกูจะขึ้นไงเนี่ยคะเนี่ย สปีดกูก็ไวเกิน ปึ๊บอ่ะ ไปบนเขาดีกว่า มันตัวอะไรอ่ะ อ๋อไม้หัก ตัวอะไร ตบทีหาย นี่จับแบบอะไรพาสซีฟ MKO 2ตัว เฮ้ย ไอเสือ มันคงไม่กัดกูใช่ไหม น่าจะหลับเลยทีเดียว หลับปะ เอ้ยมึงควรหลับนะ <laughs> ไอสัตว์เอ้ย โหกินเยอะจัง เอามันไม่ได้ชอบกินอันนี้เหรอ คือมันเวลเยอะอ๋อเวล36ขนาดใช้ super narcotic แล้วแม่งยังไอ้นี่เลย เอา damage อย่างเดียว กันไว้เผื่อมันโดนใครมาตีไม่ได้เป่า passive ไว้ เดี๋ยวก่อนนะนี่กูมาไหนเนี่ย กีก้าอยู่เขาโน้น อ๋อ กาโลเซลอส พี่ต้องการอะไรจากผมพี่ แต่ถ้าพี่ต้องการผม ผมก็ต้องการพี่เหมือนกัน ยิงเกินไปนัด อัพ damage ไม่ได้ อัพได้แค่ speed เลือดวอปเลือด มีอะไรให้มึงแดกมั้ยเนี่ยดีเลยอย่าง รู้มึงอยู่รอดได้ เฮ้ยไอ้เหี้ย วิ่งโคตรไวไอ้สัตว์เอ้ย ไปกินนะ แล้วค่อยฟาร์มให้ทีหลัง อ๋อสโล อ๋อสโล ยืนไหววะ ไหวอยู่แล้วมั้งไม่ตายซะก่อน หนึ่งตัว จับยกตี้ ได้ไหมทีเดียว โอเค เอ้า อะไรของมันวะ เลือดลงไปเท่าไหร่อุ้ยเชี่ยแม่งทำไมค่าสลบขึ้นเงี้ย ค่าสลบขึ้นน่าเกลียดมาก อ๋อกูยิงไปดีกว่า เอ้ยไอ้พวกมึงพวกนั้นอะไอ้พวกมึงตรงนู้นอะ เพื่อน อ้าวโดนด้วยว่ะ โคตรแม่น อ้าวหนีเลย กูว่า damage กูว่า speed มึงไม่ได้ไวนะเมื่อกี้อ้าว เอาเชียร์แม่งตายไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้ย งั้นกูให้ target นี่แม่งเลยกันอ้าว ไอ้ตัวหนึ่งไปไหนเอ้า ชิวเนาะ อันนี้ก็เป็นหัวหน้าฝูงแล้ว มีกีก้าไหมครับ อ่ะ ติด ผมมาตามหากีก้าฮะ นั่นตัวอะไรฮะ สวัสดีครับตบแม่งครับ <laughs> สวัสดีฮะผมมาหากีก้าฮะเอ้ยเจอ เทคละเจอเทคของจริงไม่ใช่เทค skin สวัสดีครับ มึงแดกอะไรครับ โอ้แดกเป็นของธรรมดา มัวแต่คำราม รู้มันทำอะไรไม่ได้ก็คำราม เทคเล็กไม่ใช่หมดอะ ไงก็ได้เทคเล็กหมดแล้ว แต่คือกูหากีก้า ไอ้มอสจ่าไว้เท่าไหร่ ว้าว อ้าว ตายหาซะงั้นเอ้ยไม่ใช่ตลบซะงั้น เรากินได้เยอะไหมบอก ร้อยเสด็จ รวมทั้งไมกาโลเซรอสอะ เอ้ยไม่เอาดีกว่า สวัสดีหมู หมูแดกอะไรวะ เนื้อปะ กูว่าถ้าคราฟไซโยพอร์ตมาน่าจะดีกว่านี้ ตอนนั้นก็มียูตี้อ่ะเอ๊ะแล้วตัวการอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น ว้าว32แน่ อะไรของมันวะ หยุด โอ้ โหแล้วไฟจะเช้ากูขึ้นไปข้างบนดีกว่าสไปโนอยู่นี่ มันก็ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกจนกระทั่งมันขึ้นมาเอ้า แล้วกูก็ไปยิงฆ่าเพิ่มสลบให้มึงอีก โว้ย อะไรวะทำไมมันไม่ยอมพาสซีฟให้กูอ่ะอ่ะต่อยกูไหมไอ้สัตว์ นี่เวลอะไรอ่ะ เนี่ยทำไมมัน บรรยากาศวะ เออ เรียบร้อยสลบหนึ่ง โดนบ้าไม่รู้ไอ้เชี่ย สลบสอง ดีแล้วที่เป้าหมายที่ของกูมันไม่ใช่คาโนอ่ะดีที่มันเป็นยูเทรานัส คืออะไร auto อะไร แหมยิ้มละ เวลาเลือกกูเยอะอยู่อะ ทำค่าสโลว์ให้พวกมึงได้อยู่อะ จับแม่งให้หมดเลยเนี่ยกองทัพยูทรนัท ต้องมีลูกน้อง ทำไมกูรู้สึกว่ากูเห็นชื่อแดง เฮ้ยเชี่ย โอ้ยดีนะไม่โดน เฮ้ย ไอแม่ยิ้ม ใครมันชอบเสือกจังวะไอสัตว์ กูกำลังจะได้อยู่ทรนัทอีกตัวแล้วแท้ ขยันเสือกตายหาไปให้หมดเลย <laughs> ออกไม่ได้หรอวะ อุ้ยเหี้ย มันบ้าที่ออโต้อะโอเคงั้นก็ นี่อะพวกมึงอะ กูกำลังจะได้อยู่ทรนัทเมื่อกี้แล้วแท้ๆมันกลับเอ้า มึงทำอะไรของมึงเนี่ย บางทียุทธนานะมันก็บ้าเกินไปเกินที่กูจะแบบ เกินที่กูจะควบคุม อยู่ธนานัทเอ้ย ต้องเข่าสูงสุดนี่แล้ว ว่าไงเพื่อน อ้าว กูบอกแล้วกูลอยได้อีกแล้ว อะไรแล้ววะ ว่าไงเพื่อน แม่หลบซะด้วย ทำหาอะไรกัน นี่เหรอวะ ความแม่นนี้ความแม่นนี้ความแม่นอ่ะความแม่นเอาสลบแล้ว อ้าวสลบหายไปไหนวะ อ๋อนี่ จมหินมองไม่เห็น ดีกว่า กีก้าไม่ได้อยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนู้น นี่ ตอนนี้น่าจะมี อุ้ยเหี้ย มีไหม นั่นบ้านกูนี่หว่า ลงไม่ทันเฮ้ย ผมไม่มีแล้วมั้ง โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ด้วยกันนะผมสำหรับ part หน้าเดี๋ยวเราก็จะต้องตามหากีก้าเหมือนเดิมฮะ ส่วนพวกสัตว์พวกนั้นเดี๋ยวค่อยเอาไซโยพอดไป จับกลับบ้านไว้ในหลังไมค์อีกทีนะโอเคสำหรับ part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้กันฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
คุณรู้ไหมคุณนั้นเคยตาย คุณเคยตาย เคยตายแต่ลืมไป คุณเคยตาย เคยตายมามากมาย พอใกล้ตายใกล้ตายไปคุณสักที กลัวก็ต้องตาย ไม่กลัวก็ต้องตายตาย กลัวก็ต้องตาย